สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี มื้อนี้พาพี่น้อง เอฟ ซี ไปดูวิธีการตวงน้ำมัน อ่าเบนซินผสมกับน้ำมัน ทู ที ที่เราจะใช้กับเครื่องยนต์สองจังหวะ จะประกอบไปด้วยเครื่องตัดหญ้า อ่าและก็เลื่อยยนต์นะเครื่องพวกนี้จะเป็นเครื่องสองจังหวะพี่น้อง เอฟ ซี นะเครื่องสองจังหวะนะเวลาที่เฮาใช้งานจะต้องเอาน้ำมันเบนซินผสมกันกับน้ำมัน ทู ที ในอัตราส่วนที่เหมาะสม นะที่นี่ ในอัตราส่วนที่เหมาะสม ตามคู่มือเขาระบุมาว่า สิบห้าถึงยี่สิบห้าต่อหนึ่ง สิบห้าถึงยี่สิบห้าต่อหนึ่งคือหยัง อ่าสิบห้ากับสิบห้าถึงยี่สิบอ่าสิบห้าถึงยี่สิบก็คือน้ำมันเบนซินนะบางคนก็ยังบ่เข้าใจว่า อ่าคำว่าน้ำมันเบนซินนี่เอาไปใช้แทนแก๊สโซลีนได้บ่ นะก็ยังคงมีคำถามอยู่แก๊สโซลีนแก๊สโซฮอล์ เบนซินคืออันเดียวกันเด้อนะอ่าแก๊สโซลีนแก๊สโซฮอล์เบนซินคืออันเดียวกันนะเขาระบุมาว่าสิบห้าถึงยี่สิบห้าต่อหนึ่งก็คือน้ำมันเบนซินสิบห้าถึงยี่สิบห้าลิตรต่อน้ำมัน ทู ที หนึ่งกระป๋องที่นี่หนึ่งกระป๋องหนึ่งลิตรเด้อที่นี่ อ่าต้องบอกไว้ก่อนนะว่า สินค้าพวกนี้นะบ่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเรือยนต์ผลิตอยู่ที่จีน จีนนี่จะเป็นประเทศเย็นภูมิประเทศของเขาจะเป็นพื้นที่ราบสูงอากาศเย็นแต่ว่ามาบ้านเฮาเนี่ยเป็นยังไงพี่น้องฮ้อน อ่าพอเครื่องมันมาฮอดบ้านเฮาเฮามาใส่อยู่เมืองฮ้อนแล้วพฤติกรรมการใช้งานของบ้านเรานี่หญ้าหนาๆก็เอาไปบูไปดันไปตัด อ่าเร่งมิดคันเร่งตลอดเวลานะมันก็เลยกลายเป็นว่าเครื่องฮ้อนมันจะพังเร็วดังนั้นส่วนผสมที่เขาระบุมานะบ่สามารถที่จะเอามาปรับปรุงใส่ได้แต่นะในเมื่อ บางคนเอาไปใช้งานเบาๆนะเขาจะแถมกระป๋องน้ำมันตรงนี้มาให้ กระป๋องน้ำมันตัวนี้นะเขาจะมีสูตรนะเขาจะมีสูตรมี วิธีการผสมของเขาบางคนใส่บ่เป็นนะเติมเบนซินลงไปเลยแล้วก็เทสองที่ลงเลยจักอัตราส่วนผสมเท่าใดเป็นเท่าใดบนมันจะเฮ็ดให้หนึ่งหัวเทียนบอดสองมันเร่งบ่ขึ้นสามควันมันหลายนะพี่น้อง เอฟ ซี นะ ดังนั้นนะถ้าเอาตามสูตรที่ทางเราแนะนำสูตรที่ทางเราแนะนำก็คือน้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรนะเอาน้ำมันเบนซินหนึ่งลิตรต่อนี่ฝาสองที่นี่เอาสองที่ใส่ฝาประมาณหนึ่งฝาถึงหนึ่งฝาครึ่งอยู่ประมาณนี้นะต่อน้ำมันหนึ่งลิตรนะอันนี้ก็คือสูตรของเขาแต่ สูตรที่เขาระบุมาในกระป๋องกระป๋องนี่มันจะมีอยู่สองสูตรในสังเกตเบื้องบนนี่ตรงปลายนิ้วโป้งเขาเขียนว่ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อหนึ่งยี่สิบห้าต่อหนึ่งยี่สิบห้าต่อหนึ่งอ่าทีนี้ ทีนี้ ยี่สิบห้าต่อหนึ่งนี่นะ สูตร ยี่สิบห้า ต่อหนึ่งเขาผสมกันอย่างไรกับกระป๋องน้ำมันที่เขาให้มาตรงนี้เห็นบ่ยี่สิบห้าต่อหนึ่ง อ่าเขาเขียนระบุไว้ชัดเจนเนาะ กระป๋องนี้มันสามารถผสมได้สองสูตรนะมียี่สิบห้าต่อหนึ่งกับสี่สิบต่อหนึ่งเอาสูตรยี่สิบห้าต่อหนึ่งให้สังเกตเบิ่งตรงนี้ จากตรงนี้จากขีดอ่าจากขีดตรงนี้ที่เขาเขียนว่า oil เนี่ย โอ ไอ แอล นี่นะจากขีดตรงนี้ที่เขาเขียนว่า oil เนี่ย ลงมาข้างล่างเนี่ยจากข้างล่างขึ้นไปถึงขีดตรงเนี้ย เป็นน้ำมันเบนซินเด้อเป็นน้ำมันเบนซิน จากขีดล่างเนี่ยจากขีดล่างขึ้นไปหาขีดบนเนี่ยจากขีดล่างขึ้นไปหาขีดบนเนี่ย ให้เติมสองที่ลงให้มันถึงขีดบนว่าง่ายๆว่าเบนซินอยู่ขีดนี้ที่เหลือก็คือเอาสองที่มาผสมลงจะได้อัตราส่วน ยี่สิบห้าต่อหนึ่งตามที่เขากำหนดมาแต่ว่าบ้านเฮาควรจะอยู่สิบห้าต่อหนึ่งเด้อใส่สองที่เข้าไปหลายกว่านี้จังหน่อยเพราะว่าบ้านเฮาเมืองฮ้อน นะอ่าอันนี้สูตรยี่สิบห้าต่อหนึ่งบัดที่นี่มาเบิ่งสูตรสี่สิบต่อหนึ่งนี่กลับด้านมาเขาบอกเลยเขาระบุชัดเจนนะ เลขสี่สิบนี่เลขสองเศร้าสี่สิบได้นี่ต่อหนึ่งก็เหมือนเดิมเติมน้ำมันเบนซินขึ้นมาถึงระดับนี้ หลังจากนั้นก็เทสองที่ลงผสมให้มันถึงขีดบนนะอ่าตามนี้เลยนะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เอาแนวทางนี้ไปประยุกต์ใช้กันแล้วกันนะ ก็ตั้งอย่างที่บอกนั่นแหละนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ้านเฮาค่อนข้างจะใช้เครื่องพวกนี้ค่อนข้างจะใช้งานหนักมากๆเลยดังนั้น เมืองจีนเขาพัฒนาเขาวิจัยอยู่ในบ้านเขาบ้านเขาเป็นเมืองเย็น แต่ว่าเอามาใส่บ้านเฮาเป็นเมืองฮ้อนเฮาจะไปผสมสี่สิบต่อหนึ่งนี่บ่ได้แน่ๆล่ะเพราะว่ามันบางเกินไปแทบจะบ่เห็นควันเลยถ้าสี่สิบต่อหนึ่ง ถ้าสิบห้าต่อหนึ่งถึงถ้าสิบห้าถึงยี่สิบต่อหนึ่งเวลาเฮาเร่งแป้นๆนี่มันจะมีควันไอเสียออกนิดๆนะก็จะประมาณนี้นะแต่ถ้าผสมหนาก็นั่น แน่นอนเลยต้องบอกตามตรงเลยว่า อ่าเป็นเครื่องพ่นยุงไปแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาก็เอาแนวทางนี้ไปประยุกต์ไปปรับปรุงใส่กันแล้วกันคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ